On tour เลย
ใช่ครับเอ่อทัวร์คอน Dreamcatcher ครับ ก็เป็นที่ที่ สี่ ก็ที่คือที่มาเก๊าครับ ใช่ ก็หลังจากนี้ <coughs> ตอนนี้ก็อาจจะเบรกไว้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีก สอง เดือนอาจจะมีคอนเสิร์ตคู่ของผมกับเฮีย ใช่ครับ เราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นจะมี Dreamcatcher อีกหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ครับ ถ้าทุกคนยังอยากดูอยู่
อันนี้บอกได้แล้วว่ามีคอนเสิร์ตกับเฮีย
จะขายบัตร
บอกอ๋อใช่จะขายบัตรวัน
บอกไปแล้วด้วย
บอกไปแล้วด้วย <laughs> จะขายบัตรวันที่ หก กันยาครับ
อืม
อืม
ถือว่าเป็น ครั้งแรก
ครั้งที่สองครับ เพราะว่าครั้งแรกจัดไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ แล้วก็ครั้งปีที่แล้วจัดคอนเดี่ยว ปีนี้เราก็เลยมาจัดคอนคู่ครับ
จริงๆพอมันกลับมาคู่กันโจทย์มันยิ่งหนักกว่าเดิมมันยากไหมสำหรับเราที่ต้องคิดอะไรใหม่
อืม ก็ยากเหมือนกันครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่จัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยผมอ่ะจะแบบไปหลายแนวมากหลาย way มาก
ไม่ได้เมย์
เออ
เยอะมากเดาไม่ถูกละ
คือไปทุกแบบทุกแบบเลยครับใช่ไม่ว่าจะคอนคู่คอนเดี่ยวคือหลายแนวเพลงหลายภาษาแล้วก็ มีทั้งเท่สวยน่ารักเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำมาเยอะแล้วจนครั้งนี้ก็คือมันก็ยากเหมือนกันครับว่าเราจะทำอะไรใหม่ๆให้ทุกคนดูดีล่ะ
ๆอ่ามันเหลือเพื่อชีวิตกับร้องกับลูกนะ
อืม
ได้ไหมพอไหวไหม
เพื่อชีวิตไอ้ที่ผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพื่อชีวิตเพราะว่าเพราะป๊าเปิดครับ
เออ อ่า
ลองไหม
คุณ
เช่นเพลงอะไร
ลองไหม
พ่อชอบ
เพลงอะไร
บัวลอย
บัวลอยอย่างเงี้ยเหรอ
บัวลอย
บัวลอยก็เคยฟังครับ
วันที่พุธ
แต่พเนจรอะไรสักอ๋อ <laughs> พอจะรู้อยู่นะครับแต่เราไม่ได้หรอกครับแต่ว่าพอจะรู้อยู่
ก็ก็ต้องรอติดตามนะว่าจะได้เป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับแต่ผมว่าอย่าคาดหวังว่าจะมีเพลงเพื่อชีวิตในคอนเลยครับ <laughs> มัน
ทำไมมันไกลตัวไปหรอ
ไกลตัวผมไปหน่อยครับไม่ อยู่มา อยู่กับแฟนๆมาสี่ห้าปีนี่ทุกคนไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงเพื่อชีวิตเลยเพราะว่าไม่ใช่แนวผมเลย แล้วบอกเลยว่าในคอนนี้ก็คงไม่มีหรอกครับ
เอาไว้ก่อน
ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่มี
<laughs> อืม
แต่ว่าจะเห็นได้เห็นอะไรบ้างคะเพราะว่าเป็นแบบคอนครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นเอ่อ ซี นุนิว Second Concert Crazy in Love นะครับก็เป็นคอนเซปต์ Crazy in Love <coughs> อย่าง เป็นความคลั่งรักแต่ว่า
วิอะไรนะข้างล่าง
เป็นคลั่งใช่ใช่ครับคลั่งรักเพราะว่าก็อยู่อยู่กับเฮียมานานแล้วไปเลยคิดว่าเอาเป็นคอนเซปต์นี้ละกัน
อุ้ย อ๋อเขาเป็นคอนเซ็ปต์ประจำคู่เราเหรอ
ค่ะยังอ๋ออืมไม่นะ
เออ
ยังไงไม่แต่ปกติมันก็ดู feel ข้างรักอยู่แล้ว
ปกติก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับแต่ว่าครั้งนี้แบบจะมาคลั่งรักแบบไหนแต่คิดว่ามันมีแบบไฟลุก เลยก็มีครับใช่
สีชมพูผสมแดงอย่างนี้เนาะแบบข้างรักสีชมพูแล้วก็แดง
อาจจะสี อาจจะแดงไปเลย
ไฟไหม้เหรอ
แต่ว่ามัน มันต้องมี story ต้องมีมือที่สามไหมคะมาแบบว่า
น้องบอกไฟลุก เฮ้ย
สร้างเรื่องสร้างราวอะไรเงี้ย
แรงเออ
มือที่เอ่อ ใครจะรับเล่นเป็นมือที่สาม
ไม่ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยอะแต่ว่า
พูดเสนอมาคุณพีท
แต่ว่าก็สนุกแน่นอน
ใช่สนุกแน่นอนครับคือผมอะในหัวมีหลายอย่างมากที่ อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
มีในใจแล้ว
อืม มีครับ
แล้วบอกเฮียไหมว่าเราอยากทำอะไร
บอกเพราะว่าเราก็นั่งนั่งประชุมกันเหมือนกันครับคือผมมาชอบอะไรที่มันผาดโผนแต่บางทีก็กลัวว่ามันผาดโผนเกินไป
อ่า
โอเคทำไมถึงจะยังไง ชวนเฮียทำอะไรตีลังกา
แบบ ตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันแบบสูงๆอย่างเงี้ย
แต่ตีลังกาอะไรอย่างนี้เราก็ทำมาหมดแล้วนะคอนเสิร์ตอะโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอาสลิงสลิงแค่แบบปกติก็คือแค่ขึ้นไปไม่ก็บินมันเบ
อ่า
มันเบไปครับมันเบมาก
แล้ว แล้วคือหนูจะทำอะไร
ตีลังกาขึ้น
แกะสลิง
หนูจะเอาสลิงออกอย่างเงี้ยไม่ใช่
ถอด
หรือว่า
ยากไปยากไป
หรือว่าหนูแบบว่าหนูขายเกมคู่กันแล้วพอถึงเวลาจริงไม่มีหนูกับเฮีย
ไม่มีใครขึ้นเวที
วิทยาไงให้ดูไปจบจอย
ยากไป
รู้แล้ว
อยากไป
หนูควรเล่นตลก
โอ
ได้กับเฮียเอ้อน่ารักเล่นตลก
อ๋อทอล์กโชว์เหรอครับ
เออลองไหมลองสักมุก
บนเวที
เป็นคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชวนชื่นชวนยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
งานให้น้อง
มันได้
ได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีไหมเป็นไอเดียที่ดีนะ
มีไหมตลกตลกหนูได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าเฮียน่าจะทำได้เพราะว่าเฮียชอบพูดไปเรื่อยครับ
แหม
เฮีย
แหม
อะไรนะ
เราก็คนไทยคนหนึ่งมีบัตรประชาชน
แต่ผมมา
อืมสิบสามหลักด้วย
ผมพูดไปเรื่อยไม่เก่งแต่เฮียเขาชอบเล่นมุกเขาพูดไปเรื่อย
เออเราก็ร้องเพลงชาติไทยชัดนะ คนไทยด้วยนะเราอะ
แต่ผมก็คนไทยอยู่เหมือนกัน
เออ
อืม สรุปวันนี้มาขายคอนเสิร์ตคู่ของซีนุนิว
เออ
อันนี้
เกริ่นเกริ่นไว้ก่อนเผื่อจะแบบ
เมื่อกี้เราขายคอนเสิร์ตพิดาไปละ
อ่าครับ อืม
ฝากแฟนๆ
ครับครับอ้าว
อันนี้ต้องไม่หนูต้องต้องให้เห็นไม่ฉะนั้นมันจะแบบ
มันมีที่คอด้วยครับ
อ่า
มันมีหนึ่งสองและสามเลย
อ่าแล้วคือหนึ่งสองและสามนี่มันมาจาก
คนเดียวกันหมดเลยไหม
คนเดียวหรือเปล่า
มันเป็นเซ็ตเนี่ย
หนึ่งและสองมาจากคนเดียวส่วนสามอันนี้เป็นของคู่
อ้าว
ใส่คู่กัน
อันนี้อวด
เดี๋ยวแป๊บนึงของคู่กันอย่างเงี้ย
เป็นใส่คู่กันครับ
อ๋อคือวันนี้ทำไมต้องใส่มาครบขนาดนั้นคะอวดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะใส่อันไหนครับ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ก็เออชอบมันสวยครับใส่บอย อืม
ออกงานคนเดียวเลย
แต่ปกติเวลาออกคนเดียวอะชอบหยิบ มาใส่ครับมันมีชิ้นอื่นด้วยก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะมัน
คือแผ่นเสียงมันตกร่องเหรอเมื่อกี้คืออะไร
มันจะได้อุ่นใจเหรอ
จะได้แบบว่า
อุ่นใจไหมก็ เวลามองก็สวยจังแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ
เออไม่มีอะไร
ชอบของไหมคะชอบไหม
ชอบครับ
ชอบของ
ชอบขอ
แล้วคนให้ล่ะคะ
คนให้ด้วยคนให้ด้วย
คนให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน้อยใจนะ
เขาก็รู้ว่า <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวพี่รอติดตามคอนเสิร์ตเนาะ
ครับก็ฝากเอ่อคอนเสิร์ต ซีนุนิว Another เอ้ยไม่ใช่ Another Another Life สองปีที่แล้ว ซีนุนิว Second Concert Crazy in Love นะครับ ก็จะจัดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ จัด หนึ่ง วัน แล้วก็จะเปิดขายบัตรวันที่ หก กันยายนนี้ก็คืออีกไม่กี่วันแล้วอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนั่นเองครับ ก็ฝากทุกคน กดบัตรด้วยนะ อยากจะให้ทุกคนได้ไปดู ว่าแบบเราสองคนจะมีโชว์อะไรมาให้ทุกคนดูบ้าง แล้วก็เราก็จะมี guest ด้วย ใช่ครับ ก็รับรองว่าวันนั้นทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แบบ ว้าวเซอร์ไพรส์มาก ๆ แน่นอน อะไรที่เราสองคนไม่เคยทำนะครับ ก็ฝากกดบัตรกันเยอะ ๆ เลย ถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยครับ